นี่กาวเครือแดงแท้ๆรสชาติ ไม่ยิ่งเป็นบำรุงกำลัง บำรุงผิวพรรณ เปล่งปลั่ง นี่คือกาวเครือแดงของแท้ครับพี่น้องครับเก็บไว้ครับ ชิมเบิ่ง รสหวาน ได้แล้ว ตามหาสมุนไพรกาวเครือแดง ของแท้ สวัสดีครับพี่น้องสุภสุคนนะครับวันนี้ผม ช่องหนุ่มนาโนนพาเลาะ จะพาพี่น้อง ไปหาเลาะป่าสมุนไพรมื้อนี้เฮาพาครับไปเบิ่งนะครับ ว่าป่าเฮาเนี่ยมันจะมีสมุนไพรอย่างแน่ติดตามผมมาครับไป นี่แหละครับเข้ามาในป่าแล้วครับพี่น้องครับ เข้ามาป่าแล้วก็เบิ่งดูบาดนี่ นี่คือสมุนไพร ที่เฮาตามหานะครับนี่คือกาวเครือแดง นี่ ฟันน้อยๆครับ เบิ่งเอาเลยพุ่นนะแดง น้ำแดงจ้านเลย เราจะไป ต้มกินนะครับ นี่คือกาวเครือแดง เดี๋ยวตั้งถ่ายให้ดูบัดเนี่ย เราจะเอาส่วนนี้ เพราะว่าอยู่ในป่านี่มันหลาย กาวเครือแดงนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ มาเบิ้งมาเบิ้ง ไผ่ตัวนี้ นี่ เห็นบ่ แดงจริงครึ่งเลยนี่ นี่ กาวเครือแดงเอา ได้แล้ว เดี๋ยวจะนำสมุนไพร ไปฟันตากแห้งและสิได้กิน เอาซ้ำนี้ นี่คือกาวเครือแดง นี่ครับพี่น้องครับมาเบิ้ง นี่กาวเครือแดงแท้ๆรสชาติ ไม่ยิ่งเป็นบำรุงกำลัง บำรุงผิวพรรณ เปล่งปลั่ง นี่คือกาวเครือแดงของแท้ครับพี่น้องครับเก็บไว้ครับ ชิมเบิ่ง รสหวาน ได้แล้ว ตามหาสมุนไพรกาวเครือแดง ของแท้ ตัวนี้คือม้ากระทืบโลงนะครับสมุนไพร จากป่านี้นะครับเป็นป่าทึบ ป่าอยู่ในนานี่ครับพี่น้องครับหลายครับสมุนไพรอยู่ในนี้ นะครับเมื่อนี้ได้2 ชนิดครับ ม้ากระทืบโลง คือตัวนี้ครับ กับ กาวเครือแดงนะครับ เนี่ยเมื่อนี้เราจะฟันเอานะครับเดี๋ยวจะไปตากแห้งไว้ถ้าต้มกินนะครับ เอาจะเอาแล้ว นี่ครับเงาบ้านไง ตัวนี้ก็แม่นครับเนี่ย ม้ากระทืบโลง กระทืบโลงแห้งบ่นะครับ ใจงามปะ นี่ ของแท้ ค่ะ ทางนี้ก็สวยนี่ก็สวย ตัดเอาสองท่อนนะ เอาไปพ่อต้มกินนะโอ้มีอย่างไรเยอะสิ แม่นเบิดตัวเครือหนึ่งสิ กับม้ากระทืบโลกม้าพอกแตก เข้าป่าหาสมุนไพรมานี่ หนุ่มนาโนน สมุนไพรกับบ่ไกลครับอยู่ในป่าหน้าเจ้าของนี่แหละสบาย ไป เอามาเอา นะครับ กาวเครือแดงนะครับหลังจากที่เฮา ได้เข้าป่าสมุนไพรไปแล้วเรียบร้อยนะครับเฮาก็มาฝาน นะครับมาฝานมาซับอ้อนะครับให้มันเป็นแว่นแว่นจังซีนะครับ เพื่อที่จะนำไปตากแดด ให้มันแห้งแล้วเราก็มาต้มกินนะครับ ตัวนี้ก็คือ ม้ากระทืบโลงนะครับ นี่ ม้ากระทืบโลงนะครับ คมปิดเลยนะครับบ่ต้องห่วงเลย นะ ใส่กับ ผสมกับกาวเครือแดงครับบำรุงสุขภาพร่างกายนะครับสำหรับ สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนะครับคุณผู้ย่าผู้ยิ่งก็กินได้เด้อ นะครับบำรุงเลือดนะครับผิวพรรณเฮาสิได้เปล่งปลั่งมีน้ำมีนวล สำหรับกาวเครือแดงก็ได้นะครับสำหรับท่านชายนะครับ บำรุงกำลังบำรุงร่างกายนะครับ นี่ พร้อมทั้งม้ากระทืบโรงนะครับ ผสมกันนะครับซองตัวยานี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เราจะไปต้มผสมกับใส่ปลาไหลเผือกนะครับอีกตัวหนึ่ง เพื่อที่จะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เลือดลมดีนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็สิดีถ้าหากเลือดลมเฮาบ่ดี ร่างกายเฮาก็สิบ่แข็งแรงนะครับมีเงินแสนเงินล้านก็บ่มีความหมายเด้พี่น้อง ถ้าร่างกายบ่แข็งแรงเพิ่นว่าฉะนั้นแล้วเฮาก็ต้องรักษาสุขภาพร่างกายนะครับ เมื่อเฮาได้ สมุนไพรมาแล้วก็เฮาก็ ตากแห้งนะครับตากแห้งแล้วก็ต้มกินเพื่อรักษาสุขภาพร่างกายเฮานะครับร่างกายจะได้ อยู่ไปนานๆนะครับใช้ชีวิตให้คุ้มค่า สมกับเกิดมาเป็นคนสัตว์ตัวเพิ่นว่านะครับเอา สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกันแล้วกันสำหรับพี่น้องเฮานะครับที่เข้ามาก็อย่าลืม กดติดตามให้นำเด้อนะครับก่อนจะกดติดตามก็ เบิ่งไปจัก 3-4 นาทีซะก่อนนะครับป้องกันคลิปไม่ให้หลุดนะครับ ทั้งสองฝ่ายนะครับถ้าเฮา เข้ามาแล้วกดติดตามเลยนะครับ หลุดแท้แน่นอนนะ บ่เห็นกันก็จะกู้ขึ้นมาได้ตามขึ้นมาได้กับ 2-3 มื้อผู้ใด นะครับอ่ะขอบคุณไปสำหรับพี่น้องเฮาคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ